ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องไพ่ Songduang นะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนเก่าของเราเนี่ยเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม เขาลืมไปเราไปแล้วหรือยังนะคะ ก็ตั้งสมาธินะทุกคนเลือกไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ถ้าไม่ทันกด pause ไว้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกองที่หนึ่งกันก่อนเนาะ กองที่หนึ่งเป็นยังไงบ้าง เขาลืมเราไปแล้วหรือยังนะคะ คือจากไพ่ใบนี้เนาะ คือขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนว่าเขานะคะยังนึกถึงเราอยู่ ยังมีบางครั้งนะคะที่ยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าเขาก็ยังไม่ move on คือพยายามอยู่แหละ แต่ว่าสิ่งที่เขาแบบทำได้ก็นั่นนั่นก็คือว่าตอนนี้พยายามที่จะหาอะไรทำเพื่อลบล้างความรู้สึกเหล่านั้นที่ มันยังวนเวียนอยู่ในใจของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ยอมรับเลยนะว่าโอเคถ้าเขาผิดเขาก็ยอมรับผิดเขาก็ไม่ได้แบบ จะมาว่าอะไรเรา ซึ่งฝนมองว่าลึกๆแล้วอ่ะก็ยังไม่ลืมแหละนะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาไหมนะคะ อ่า คือถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหมฝนมองว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วแหละนะ อืม เรื่องราวของเรากับเขามันจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องราวของเรากับเขานะคะ ฝนรู้สึกว่า มันก็คงจะจบแค่นี้แหละนะ มันก็เป็นความทรงจำของเราทั้งคู่แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อไพ่กองที่สองเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ถามว่าเขาลืมเราไปแล้วหรือยังนะคะ ฝนมองว่าเขาน่าจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะ มีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่าแชทเขาอะไม่เหงาอะบอกได้แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเรานะที่ยังรู้สึกวนเวียนหรือห่วงความรู้สึกของเราอะที่มีอะมันก็ยังมีเขาอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ ก็ลืมเราแล้วหรือเปล่า คือใน บางคนเนาะอาจจะมี เขาเรียกว่ายังไงอะ เรากับเขายังอยู่ในชีวิตของกันและกัน ยังมีการเจอหน้ากันตลอดอะไรเงี้ย อาจจะทำงานที่เดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ อืม ดูแล้วว่า ลักษณะแบบนี้อะ เราน่าจะ move on จะดีกว่าแหละ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาอีกครั้งไหมนะคะ ฝนมองว่าเราต้องพัฒนาให้ตัวเองดูดีขึ้นน่ะ อืม ความผูกพันมันยังมีนะ มันก็มีโอกาสที่ว่าเขาจะกลับมาได้นะคะ เรื่องราวของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตัวเราเองอะบอกได้เลยว่าเราจะรักตัวเองมากขึ้นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาแล้วอะ ถามว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือเราอาจจะมีความกลัวเนาะ ความระแวงว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วว่ามันจะไปต่อได้จริงๆหรอ อะไรเงี้ย ก็อยู่ที่เราตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงนะคะ แต่ถ้าแบบให้ฝนเลือกหรือแบบเป็นคนไกด์อะ คิดว่า ความสัมพันธ์นี้อ่ะอาจจะต้องจบแค่นี้จะดีกว่านะคะ ต่อไปคนที่เลือกกองที่สามนะคะ มีไพ่สามดาบนะ มีไพ่ควีนดาบ อัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ Hermit คือไพ่ Hermit ขึ้นมาแบบเนี้ย คือเขาก็ยังมีความนึกถึงเรา แต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหม คิดว่าเรื่องของการง้ออะบอกได้เลยว่าค่อนข้างยาก เพราะว่าคนเนี้ยเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองสูงมากนะคะ แล้วก็เขาอยากอยู่คนเดียว การที่เลิกกันไปอ่ะ มันก็เหมือนเป็นการที่เขาตกผลึกได้นะ สิ่งที่ผ่านมา เราก็ค่อนข้างที่จะเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มากเลยเนาะ ฝนว่าโอกาสที่เขาจะกลับมานั้นมีไหมคะ โอกาสที่เขาจะกลับมานั้นเราต้องพยายามเข้าหาเขานะ พยายามง้อเขานะคะ ซึ่งเขาอะใจแข็งอยู่นะ บอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างที่จะใจแข็งพอสมควร รอดีไหมหรือว่า move on ดีนะคะ อืม โอเค ถามว่ารอได้ไหม ฝนมองว่าก็ ก็รอได้ แต่บอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่ากลับมานะ ความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นแบบเดวิล สุดท้ายอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่นะ ถ้าเป็นคำแนะนำจากไพ่ตรงนี้ ถามว่าจะไปต่อกับคนนี้ดีไหม มันไปต่อได้ แต่ว่ามันเป็นแค่ความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ว่าลุ่มหลงกันอะ แนวๆนั้นมากกว่านะคะ โอเคค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลย หรือว่าแอดไลน์หน้าโปรไฟล์นะคะ ได้เลย ขอกดไลค์ กด Subscribe ให้ฝนทีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้กันทีนะคะ โอเค อันนี้เป็นคลิปแรกมันอาจจะมีกระตุกกระตักบ้างเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย